คิดว่าไม่มีจริงหนูเลยไปปรามาส ด้วยวาจา อ้าวแล้วอะไรมันเกิดกับหนูล่ะ หนูเรียนไม่รู้เรื่องเลยเข้าห้องฟังบรรยายนะรู้หมดเลยนะออกจากห้องสมองกลวง จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างหนึ่งอ้าวแล้วหนูทำไงนี่หนู drop มาได้เกือบปีแล้วนะเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเกือบปีแล้วตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนอยู่เมืองน่านค่ะ หนูรู้จักพระธาตุแช่แห้งไหมรู้ค่ะหนูเอาดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมานะไปไหว้พระธาตุแล้วขอขมาด้วยวาจาที่ไปปรามาสพระพุทธเจ้าขอให้ยกโทษให้ด้วย แล้วก็อีกปีกว่าๆเราได้มาเจอเด็กคนนี้โดยบังเอิญที่วัดลำเปิง แกแต่งชุดขาวมาปฏิบัติธรรม แกเห็นอาจารย์สนองแกก็จำได้แกเข้ามายกมือไหว้อาจารย์คะ หนูคือคนที่โทรหาอาจารย์ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม อ้าวแล้วหนูเป็นไงตอนนี้เรียนได้ดีไหมหนูจบแล้วค่ะ เห็นไหมถ้ารู้ว่าทำผิดแล้วไปขอขมายกโทษให้ ก็เลยเรียนได้นี่เล่าให้ฟังก็เพราะว่าจริยธรรมดีหรือไม่ดี ไม่ดีเพราะอะไรใช้ความเห็นตัวเองไง เนี่ยอย่างนี้ต้องพัฒนาจิต ให้มีคุณธรรม ตัวนี้สำคัญ แต่ก่อนจะพัฒนาจิตให้มีคุณธรรมเนี่ยเราต้องประพฤติ ปฏิบัติจริยธรรม ในฐานะที่เราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องมีจริยธรรมพ่อแม่ พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยง ดูลูกอบรมให้เป็นคนดีนอกจากเลี้ยงเนี่ยนะอบรมให้เป็นคนดีให้การศึกษา เนี่ยต่างๆเหล่านี้มันเป็นจริยธรรมของพ่อแม่ที่จะต้องประพฤติปฏิบัติในครอบครัว เมื่อประพฤติปฏิบัติได้แล้วเนี่ยพ่อแม่ทำได้แล้วเนี่ยมันจะฝังอยู่ในใจ นะคิดพูดทำแล้วจะฝังอยู่ในใจของพ่อแม่ เมื่อใดก็ตามถ้าใจมันมีสิ่งดีๆ ฝังอยู่เนี่ยเวลามันสั่งงานเนี่ยใจมันจะสั่งให้คิดดีพูดดีทำดีนี่คือคุณธรรม เช่นเดียวกันลูกเนี่ยก็ต้องมีจริยธรรมของลูก จริยธรรมของลูกก็คือ ต้องช่วยงานพ่อแม่เนี่ยยกตัวอย่างต้องช่วยงานพ่อแม่อย่าดูดาย ขณะเดียวกัน อย่าทำให้ชื่อเสียชื่อเสียงของวงตระกูล นะเวลาท่านแก่เฒ่าต้องเลี้ยงดูเวลาท่านตายล่วงลับไปแล้วต้องทำบุญอุทิศต่างๆเหล่านี้เป็นจริยธรรมของพ่อแม่ จริยธรรมของลูกที่มีต่อพ่อแม่ ถ้าทำได้แล้วเนี่ยเด็กก็จะมีคุณธรรมฝังอยู่ในใจ นะเมื่อพ่อแม่มีคุณธรรม ลูกหลานในครอบครัวมีคุณธรรม สังคมครอบครัวสงบและร่มเย็น แต่ถ้าใช้ในครอบครัวใช้ IQ นำทางชีวิตประชาธิปไตยทั้งที่จิตมันมีสิ่งเศร้าหมองมีโปรแกรมที่ติดลบอยู่มันก็แสดงออกแบบไม่ดี สังคมครอบครัวก็ละสัมละสายถูกไหมครับ นี่มันอยู่ตรงนี้ ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องพัฒนาจิตอันดับแรก เพื่อความสงบและร่มเย็นของสังคม นะเช่นเดียวกันในหน่วยงานเนี่ยข้าราชการก็ต้องมีจริยธรรมของข้าราชการนะไปอ่านรายละเอียดมีเยอะ นะลูกน้องก็ต้องมีจริยธรรมของลูกน้องยกตัวอย่างเช่น ลูกน้องเนี่ยต้องมาก่อนเจ้านายและต้องกลับที่หลังเจ้านาย <laughs> เห็นไหมทำงานให้สำเร็จเนี่ยเป็นจริยธรรมของลูกน้อง นะแล้วก็ต้องศึกษาความรู้ที่เกี่ยวกับงานที่ตัวทำเนี่ยอยู่เสมอเสมอนี่เป็นจริยธรรมของลูกน้อง นะก็มีอย่างอื่นอีกนะ หรือจริยธรรมของหัวหน้าหรือเจ้านายเนี่ย หัวหน้าเนี่ยอันเด่นๆชัดต้องมีพรหมวิหาร พรหมวิหารสี่เนี่ยต้องประพฤติปฏิบัติพรหมวิหาร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหัวหน้าต้องมีครับ เพราะอะไรก็เพราะปกครองคนหมู่มาก หัวหน้าสังคมเนี่ยปกครองสังคมเนี่ยถ้ามีพรหมวิหาร สมาชิกของสังคมมีความสุข แต่ถ้าสังคมผู้นำสังคมขาดพรหมวิหาร ก็ที่เขาออกทีวีให้เราดู ระส่ำระสายใช่ไหม นั่นแหละครับมันเห็นชัดเลยนอกจากนี้ต้องมีวินัย นะหัวหน้าต้องทำดีให้ลูกน้องดูว่าวินัยของหัวหน้า ต้องมี นะถ้าอยากให้ลูกน้องมาทำงานตรงเวลาหัวหน้าต้องตรง นะถ้าอยากให้ลูกน้องมีความสามัคคีหัวหน้าต้อง ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ได้อะไรมาต้องแบ่งปัน จะไปหวงไว้คนเดียวนี่ไม่ได้ และถ้าอยากจะให้เกิดสามัคคีหัวหน้านอกจากแบ่งปันแล้วจาคะแล้วเนี่ยยังจะต้องเว้นอคติ ชอบชังหลงกลัวถ้ามีอยู่ในหัวหน้าคนใด สังคมนั้นหน่วยงานละสัมระสาย เห็นไหม อย่าไปเลือกที่รักมักเชื่อคนนี้ไม่ชอบเราก็ไม่ให้งานคนนี้ ชอบเราก็ให้สองขั้นอะไรนี้ไม่ได้เลยละสัมละสายเลย และเช่นเดียวในหน่วยงานเนี่ยต้องมีมาตรฐานเดียวไม่ใช่ว่าคนนี้ใช้มาตรฐานอีกคนนึงใช้อีกมาตรฐานอย่างนี้ละสัมละสาย นะความยุติธรรมความไม่เว้นอคติ ความมีวินัยการมีพรหมวิหารต่างๆเหล่านี้เป็นจริยธรรมที่ผู้นำหรือหัวหน้าจำเป็นต้องประพฤติปฏิบัติให้มันเก็บสั่งสมอยู่ในใจ ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วเนี่ยการปกครองสังคมเนี่ยมันง่าย มันสงบแล้วมันก็เย็น มันไม่มีจับกลุ่มนินทาไม่มีเบี้ยวงานไม่มีอู้งานเข้าใจนะ เนี่ยต่างๆเหล่านี้เราต้องพัฒนาจิตของเราให้มี นะครับตอนนี้ไอ้วิธีการพวกนี้ไปอ่านตำรับตำราไม่สำเร็จ นะมันไม่สำเร็จผลด้วยการอ่าน การบอกกล่าวแต่มันสำเร็จผลด้วยการนำไป ประพฤติปฏิบัติให้มันเก็บฝังอยู่ในใจนั่นแหละมันจะสำเร็จผล ถ้าอย่างนี้การปกครองหรืออะไรมันทุกอย่างมันจะ ราบรื่นไปหมดเลย นะครับ ยกตัวอย่างหัวหน้าบางคนไม่มีจริยธรรมอย่างที่ว่านี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆแต่จะไม่เอ่ยที่ไหนนะ พอเกษียณอายุไปแล้วไม่กล้าเข้าไปในหน่วยงานเดิม เพราะอะไรรู้ไหมครับ ลูกน้องมันไม่รู้จักไม่ยกมือไหว้ มันเท่ากับฆ่ากันเลยใช่ไหม เนี่ยเราก็เห็นอย่าง มันเหมือนไอ้ต้นไม้เนี่ยพอเกษียณมาแล้วใบไม้มันร่วง ไม่กล้ากลับไปที่เดิมไปแล้วลูกน้องไม่รู้จักทำเป็นเมินไป ก็เพราะว่าไปอคติกับเขาไปไม่ยุติธรรมกับเขาไปไม่มีพรหมวิหารใช้อำนาจปกครองบ้านเมืองไอ้โทษสังคมไม่ใช่บ้านเมือง เนี่ยต่างๆเหล่านี้มันเห็นชัดเลยพอไปแล้วมันไม่ยกมือไหว้เลยไม่กล้าเข้าที่ทำงาน ก็มีลูกของหัวหน้าคนมาปรึกษาอาจารย์จะทำไงช่วยพ่อ เดี๋ยวนี้ไม่ออกจากบ้านเลยอยู่แต่ในบ้านไม่ที่ทำงานก็ไม่กล้าไป ก็แกใช้อำนาจ เข้าใจไหม เนี่ยไม่มีจริยธรรมคนมีจริยธรรมไม่ใช้อำนาจแต่ใช้คุณธรรม นี่ผมเกษียณมา8-9 ปีผมเดินเข้าที่ทำงานพวกนั้นยกมือไหว้ทั้งที่ไม่ขอให้ไหว้นะ ตอนที่เป็นอาจารย์นะเพราะเรามีคุณธรรมเราประพฤติปฏิบัติจริยธรรม เวลาเดินไปนะไม่เคยบอกลูกศิษย์ให้มันยกมือไหว้มันยกมือไหว้ เป็นแถวเลย แต่อาจารย์คนอื่นเดินไม่เห็นยกมือไหว้ <laughs> เนี่ยเป็นเพราะว่าเรามีสิ่งดีๆอยู่ในใจและเวลามันออกมาเป็นพฤติกรรมมันก็เป็นพฤติกรรมที่มีคุณธรรมสนับสนุน เดี๋ยวนี้ผมก็เข้าออกที่ทำงานสบาย ไปไหนมาไหนก็เพราะเราไม่ใช้อำนาจเราใช้คุณธรรมเข้าใจไหม นี่นะเช่นเดียวกันเราอยู่ในครอบครัวก็เหมือนอย่างเงี้ย ถ้าเราไปอยู่ในสังคมบ้านเมืองสังคมใหญ่ขึ้นเราก็ต้องทำอย่างเนี้ย นะถ้าใช้อำนาจแล้วแต่พอนั่นละคนมันกลัวอำนาจนี่เป็นการสร้างศัตรู นะใช้คุณธรรมนะครับ อย่างเนี้ยเราต้องประพฤติปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นในใจคิดแล้วพูดแล้วทำแล้วมันจะเก็บสั่งสมในใจเมื่อใจมีความดีต่างๆเหล่านี้เนี่ย นะและพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้นก็จะเป็นพฤติกรรมที่ดีงาม อย่างนี้เราต้องพัฒนา นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าการพัฒนาจิตเนี่ย นะนอกจากจะทำให้พฤติกรรมที่มันไม่ดีที่มันทำให้ สุขภาพร่างกายมันจะเสื่อมมันจะเสียหายแล้วเนี่ยนะ มันจะต้องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นเพื่อปฏิสัมพันธ์ที่ดีในหน่วยงานในสังคม และนอกจากนี้สูง